เรื่องราวประวัติหาริที่เมืองดึสเซลดอร์ฟทำไมท่ามกลางความขัดแย้งเรื่องผู้อพยพในยุโรป คนไทยจึงได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น ในยุโรป กระแสต่อต้านผู้อพยพทวีความรุนแรงขึ้น การประท้วงและการจลาจลเกิดขึ้น อย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ สังคมเต็มไปด้วยความแตกแยกและความหวาดระแวง ผู้คนที่ข้ามพรมแดนเข้ามา ต้องเผชิญกับสายตาที่เย็นชา บรรยากาศตึงเครียดถึงขีดสุด แต่ทว่าในเมืองแห่งหนึ่งของเยอรมนี ภาพที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ฝูงชนกว่าหกร้อยห้าสิบ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์คนหลั่งไหลมารวมตัวกัน ทำให้ทั้งเมืองสั่นสะเทือนไปด้วยความกระตือรือร้น และศูนย์กลางของงานนั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นชุมชนชาวไทย ท่ามกลางกระแสการต่อต้านผู้อพยพที่รุนแรง มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเป็นพิเศษ ชาวเยอรมันต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ในประเทศนี้ที่เราไม่สามารถไว้ใจใครได้อีกแล้ว คนที่เราเชื่อใจได้มีเพียงคนไทยเท่านั้น และหลังจากนั้นไม่นาน ก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าตกใจจนเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของคนทั้งโลก และเป็นเรื่องที่ทุกคนแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เหตุใดคนไทยจึงได้รับการยกย่องให้เป็นกรณีพิเศษ ความจริงอันน่าทึ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคืออะไร เรามาดูกัน นน มุมถนนแห่งหนึ่งในฝรั่งเศส การประท้วงต่อต้านผู้อพยพดำเนินไปอย่างต่อเนื่องทุกวัน ผู้คนชูป้ายประท้วง และตะโกนถ้อยคำด้วยความโกรธแค้น บางคนในกลุ่มฝูงชนถึงกับขย่ารถและขว้างปาก้อนหิน จนในที่สุดความวุ่นวายก็ลุกลามไปถึงสถานที่ท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวที่มาเยือนปารีสก็ต้องตกอยู่ในสถานการณ์กลาโหลไปด้วย อิตาลีก็ไม่มีข้อยกเว้น การจลาจลเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในเนเปิลส์และโรม ขวดเพลงส่องสว่างท้องฟ้ายามค่ำคืน เป็นสีแดงฉาน การปะทะกันอย่างรุนแรง ระหว่างกลุ่มวัยรุ่น และตำรวจถูกรายงานข่าวทุกวัน ตรอกซอกซอยที่เต็มไปด้วยร้านค้า ที่ถูกทำลายยอบออดไปด้วยความโกรธแค้นของผู้คน ภาพของประชาชนที่ตะโกนว่า นโยบายผู้อพยพกำลังทำลายประเทศ แสดงให้เห็นว่าความไม่สงบในสังคมได้มาถึงจุดสูงสุดแล้ว และในเยอรมนี สถานการณ์ก็เลวร้ายไม่แพ้กัน การประท้วงครั้งใหญ่เกิดขึ้นซ้ำ แล้วซ้ำเล่าในเบอร์ลิน และแฟรงก์เฟิร์ต นน จตุรัสหน้าสถานีรถไฟกลาง ฝูงชนหลายพันคนรวมตัวกัน เสียงตะโกนว่า เราไม่ต้องการผู้อพยพดังก้องไปทั่ว และป้ายผ้าสีดำ ขึงพาดปลิวใสไปตามลม ตำรวจปราบจลาจลตั้งโล่ป้องกัน และเตรียมพร้อมใช้แก๊สน้ำตา บรรยากาศในที่เกิดเหตุตึงเครียดราวกับจะระเบิดได้ทุกเมื่อ ผู้คนเดินผ่านไปอย่างรวดเร็ว ภาพแม่ที่กอดลูกน้อยแน่นปรากฏบนจอโทรทัศน์ ยิ่งทำให้ความวิตกกังวล และความเหนื่อยล้าแผ่ขยายไปในใจของผู้คน ทั่วยุโรปตกอยู่ภายใต้โซ่ตรวนของความวิตกกังวล และความเป็นปรปักษ์ ภาวะเศรษฐกิจถดถอย ความปลอดภัยที่ย่ำแย่ลง และอัตราการว่างงานที่สูงขึ้น ทั้งหมดนี้ถูกโยงเข้ากับปัญหาผู้อพยพ และก่อให้เกิดความแตกแยกในสังคม เสียงของนักการเมืองที่เรียกร้องให้ยอมรับผู้อพยพไม่ได้รับการตอบรับ ภาพของคำขวัญที่รุนแรงปลิวว่อนเป็นสัญลักษณ์ของยุโรปที่กำลังลุกเป็นไฟ แต่ทว่าท่ามกลางทวีปที่วุ่นวายนี้ มีเมืองหนึ่งที่แตกต่างออกไป นั่นคือดึสเซลดอร์ฟ เมืองที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของเยอรมนี ที่นี่ก็มีผู้อพยพและแรงงานต่างชาติอาศัยอยู่เช่นกัน แต่กลับไม่รู้สึกถึงบรรยากาศที่ตึงเครียดเหมือนในเบอร์ลินหรือแฟรงก์เฟิร์ตเลย ยามเย็นที่ถนนช้อปปิ้ง มีเสียงหัวเราะของผู้คนดังก้อง หน้าร้านเบเกอรี่ มีคนต่อแถวกันอย่างสงบ ที่ระเบียงร้านกาแฟ มีการพูดคุยกันอย่างเป็นกันเอง ไม่เห็นวี่แววของป้ายประท้วงหรือตำรวจติดอาวุธหนัก ความแตกต่างอย่างสุดเข้า ระหว่างความโกลาหลที่เห็นในทีวีกับความสงบสุขในชีวิตประจำวันตรงหน้า ทำให้ผู้ที่มาเยือนเมืองนี้เป็นครั้งแรกต้องฉงใจว่าทำไมที่นี่ถึงแตกต่าง สื่อท้องถิ่นเองก็รายงานว่าดึสเซลดอร์ฟคือข้อยกเว้น แม้จะมีประชากรชาวต่างชาติจำนวนมาก แต่กลับแทบไม่เกิดความขัดแย้งที่รุนแรงเลย ไม่ได้ยินเสียงตะโกนประท้วง และไม่ปรากฏภาพความวลุกลามใดๆ เบื้องหลังความสงบสุขนี้มีความลับที่สถิติหรือนโยบายเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถอธิบายได้ซ่อนอยู่ ท่ามกลางยุโรปที่ลุกเป็นไฟ ดึสเซลดอร์ฟยังคงความสงบราวกับเป็นโลกอีกใบหนึ่ง การไขปริศนานี้คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่จะเล่าต่อไป ชุมชนเล็กๆ ที่เปลี่ยนแปลงเมืองทั้งเมือง เมื่อสื่อต่างๆ เริ่มให้ความสนใจกับความพิเศษของดึสเซลดอร์ฟบนโลกโซเชียลก็เกิดคำถามขึ้นมาว่าทำไมความสงบเรียบร้อยของดึสเซลดอร์ฟถึงไม่พังทลายลง ในช่องความคิดเห็นเต็มไปด้วยการคาดเดาต่างๆ นานา บ้างก็ว่าอาจเป็นเพราะมาตรการรักษาความปลอดภัยดีเยี่ยม หรืออาจเป็นเพราะเศรษฐกิจมั่นคง แต่คำให้การของคนที่อาศัยอยู่ที่นั่น กลับเผยให้เห็นความจริงที่น่าประหลาดใจ สิ่งที่เปลี่ยนบรรยากาศของเมือง คือการมีอยู่ของชุมชนเล็กๆ ชุมชนหนึ่ง นั่นคือชุมชนชาวไทย ชาวไทยมีจำนวนเพียง หนึ่ง สอง เปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งหมด หรือประมาณ แปด ศูนย์ ศูนย์ คนเท่านั้น หากดูเพียงตัวเลข พวกเขาไม่น่าจะมีพลังพอที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมได้ แต่ความเป็นจริงกลับแตกต่างออกไป การดำรงอยู่อย่างเงียบๆของพวกเขา กลับส่งอิทธิพลที่ช่วยบรรเทาบรรยากาศของทั้งเมืองได้ ชาวเมืองคนหนึ่งเล่าว่า พวกเขาเงียบและสุภาพมาก แต่มันไม่ใช่แค่นั้น การกระทำของพวกเขาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาใส่ใจเมืองนี้อย่างแท้จริง ในขณะที่อีกคนกล่าวว่า พวกเขาไม่ใช่คนนอก แต่เป็นเพื่อนบ้านของเรา การที่คนกลุ่มเล็กๆ กลุ่มหนึ่งได้รับความไว้วางใจ ถึงเพียงนี้เป็นเรื่องที่คนภายนอกอยากจะเข้าใจ ในไม่ช้า บนโซเชียลมีเดียก็เริ่มเต็มไปด้วยเสียงแสดงความประหลาดใจว่า ในเยอรมนีที่กำลังสั่นคลอนด้วยปัญหาผู้อพยพ ทำไมคนไทยถึงแตกต่าง ปรากฏการณ์ที่ตัวเลขเล็กๆ ไม่สามารถอธิบายได้นี้ ค่อยๆ สร้างความปั่นป่วนในใจของผู้คนทั่วโลกอย่างเงียบๆ จุดเริ่มต้น ความสัมพันธ์ที่ถักทอจากประวัติศาสตร์ จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ อันน่ามหัศจรรย์นี้ต้องย้อนกลับไปถึงช่วงทศวรรษ ห หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ในยุคที่ประเทศไทยกำลังมุ่งสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม การยกระดับทักษะทางเทคนิค โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ ถือเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดประตูสู่อนาคต ในตอนนั้น ประเทศไทยได้มองไปยังเยอรมนี ซึ่งเป็นต้นแบบของความเป็นเลิศทางวิศวกรรม โดยเฉพาะเมืองดึสเซลดอร์ฟ ซึ่งเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมที่สำคัญ ประเทศไทยได้ส่งวิศวกและช่างเทคนิคมาที่นี่ เพื่อเรียนรู้ความรู้และทักษะใหม่ล่าสุด พวกเขาพยายามอย่างหนัก แม้จะต้องต่อสู้กับกำแพงด้านภาษา แต่ก็ยังคงทำงานอย่างขยันขันแข็ง บางครั้งก็ถูกเข้าใจผิดและเผชิญกับอุปสรรค แต่พวกเขาก็ยังคงนอบน้อมขอความร่วมมือและเรียนรู้อย่างไม่ย่อท้อ ในช่วงแรก ชาวเยอรมันในพื้นที่มองพวกเขาด้วยความระมัดระวัง มีเสียงที่ไม่ต้อนรับช่างเทคนิคจากประเทศกำลังพัฒนาอยู่ไม่น้อย แต่ภาพของคนไทยที่ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ทั้งวันทั้งคืน ค่อยๆทำให้ความเขาเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ วิศวกรชาวเยอรมันคนหนึ่งเคยเล่าในภายหลังว่า พวกเขาไม่ได้ทำงานเพียงเพื่อตัวเอง แต่ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังแบกอนาคตของประเทศ และอนาคตของเมืองนี้ไว้บนบ่า ความพยายามที่สั่งสมมา ไม่ได้จบลงแค่การแลกเปลี่ยนชั่วคราว ในเวลาต่อมา บริษัทไทยหลายแห่งได้เริ่มเข้ามาตั้งฐานในดึสเซลดอร์ฟ และกลายเป็นส่วนหนึ่งที่เติบโตไปพร้อมกับเมือง สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความผูกพันทางเศรษฐกิจ แต่เป็นประวัติศาสตร์ แห่งการเรียนรู้ ซึ่งกันและกัน และเข้าผ่า ซึ่งกันและกัน ไม่มีใครคาดคิดว่า ความสัมพันธ์นี้จะนำไปสู่ปาฏิหาริย์อันเงียบสงบในอีกหลายสิบปีต่อมา สะพานที่เชื่อมต่อเศรษฐกิจและวัฒนธรรม เมื่อเวลาผ่านไป ดึสเซลดอร์ฟได้กลายเป็นศูนย์กลางที่สำคัญสำหรับบริษัทไทยในยุโรป จากที่เคยเป็นเพียงสถานที่เรียนรู้เทคโนโลยี ก็ได้พัฒนาเป็นศูนย์รวมของธุรกิจหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นการค้า ยานยนต์ เคมีภัณฑ์ หรือการเงิน จำนวนบริษัทสัญชาติไทยมีมากกว่า หกร้อย แห่ง โดยปกติแล้ว หากมีบริษัทต่างชาติเข้ามามากขนาดนี้ ก็อาจเกิดความขัดแย้ง หรือแรงต่อต้านจากคนในพื้นที่ได้ไม่ยาก แต่ที่ดึสเซลดอร์ฟกลับตรงกันข้าม เสียงที่ได้ยินกลับเป็น การมีคนไทยอยู่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ เหตุผลนั้นเรียบง่ายมาก วิถีของคนไทยคือการไม่ยัดเยียด แต่ให้ความสำคัญกับความกลมเกลียวกับคนรอบข้างเสมอ ไม่ว่าจะในที่ทำงานหรือในชีวิตประจำวัน พวกเขายังคงรักษาท่าทีที่ถ่อมตนและจริงใจในการทำธุรกิจ พวกเขาให้ความสำคัญกับการสร้างความไว้วางใจมากกว่าการโฆษณาที่ฉูดฉาด พ่อค้าชาวเยอรมันคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่า พวกเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับผลกำไรเป็นอันดับแรก พวกเขารักษาสัญญาไม่ผิดนัด และค่อยๆ สร้างความน่าเชื่อถือขึ้นทีละน้อย ทัศนคตินี้แหละ คือเหตุผลที่เราอยากทำงานร่วมกับพวกเขา ในโลกธุรกิจ ตัวเลขอาจสำคัญที่สุด แต่สำหรับชาวดึสเซลดอร์ฟแล้ว คนไทยคือสัญลักษณ์ของความไว้วางใจที่อยู่เหนือตัวเลข ในชีวิตประจำวันก็เช่นเดียวกัน ครอบครัวชาวไทยที่อาศัยอยู่ในย่านที่พักอาศัย ไม่เคยขาดการทักทายเพื่อนบ้าน และเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนอย่างแข็งขัน ไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาลหรืองานทำความสะอาด พวกเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้รับเชิญ แต่เป็นผู้ที่ลงมือทำด้วยความเต็มใจ ท่าทีเช่นนี้ทำให้เกิดความรู้สึกว่า พวกเขาคือเพื่อนที่ร่วมกันดูแลเมืองนี้ วันสงกรานต์ที่หลอมรวมใจคน เมื่อความผูกพันทางเศรษฐกิจแข็งแกร่งขึ้น ดึสเซลดอร์ฟก็เปลี่ยนจากเมืองธุรกิจเป็นศูนย์กลาง แห่งการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของการหลอมรวมนี้คือเทศกาลวันสงกรานต์ที่จัดขึ้นทุกปี โน จัตุรัส ริมแม่น้ำไร ผู้คนมากมายมารวมตัวกัน และทั้งเมืองก็อบอวลไปด้วยวัฒนธรรมไทย แต่นี่ไม่ใช่วัฒนธรรมที่ยัดเยียดในโซนอาหารไทย ชาวเยอรมันก็มายืนต่อคิวซื้อผัดไทย และส้มตำอย่างสนุกสนาน ในการแสดงรำไทย ทุกคนต่างได้รับเชิญให้มาลองรำวงด้วยกันอย่างเป็นกันเอง กำแพงระหว่างผู้แสดงและผู้ชมได้ทลายลง ทุกคนสามารถสนุกสนานร่วมกันได้ วัฒนธรรมอาหารก็เกิดการผสมผสานที่น่าสนใจ เช่นการนำไส้กรอกเยอรมันมาทานคู่กับแกงเขียวหวาน ซึ่งปกติแล้วอาจถูกมองว่านี่ไม่ใช่อาหารไทยแท้ๆ แต่คนไทยกลับยอมรับด้วยรอยยิ้ม และพูดว่าเป็นความคิดที่น่าสนใจดีนะคะ ความยืดหยุ่นเช่นนี้ ค่อยๆเปิดใจชาวเยอรมันทีละน้อย หญิงชาวเยอรมันคนหนึ่งเล่าว่า คนไทยมักจะพูดว่ามาทำด้วยกันสิ พวกเขาไม่ได้ยัดเยียดวัฒนธรรม แต่พยายามที่จะแบ่งปัน นั่นทำให้เรารู้สึกสบายใจที่จะเปิดใจ คำพูดนี้กลายเป็นกระแสในโซเชียลมีเดีย และวลีที่ว่าคนไทยคือข้อยกเว้น ก็ถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในกิจกรรมของโรงเรียน เด็กๆชาวไทย จะสอนเพื่อนชาวเยอรมันแกะสลักผลไม้และพับใบตอง ขณะที่ในงานเทศกาลฤดูร้อนของชุมชน ชาวไทยในชุดไทยจะร่วมเต้นรำไปกับดนตรีพื้นเมืองของเยอรมัน และชาวเยอรมันก็จะมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์อย่างสนุกสนาน บทพิสูจน์มิตรภาพ สึนามิปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้ววันพิสูจน์ความสัมพันธ์นี้ก็มาถึง เหตุการณ์สึนามิในมหาสมุทรสอก อินเดียเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับประเทศไทย ภาพข่าวที่น่าสลดใจได้ แพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว และสร้างความตกตะลึงให้กับชาวเยอรมันที่อยู่ห่างไกล เช้าวันรุ่งขึ้น ภาพที่ไม่น่าเชื่อ ก็เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนไทย ในดึสเซลดอร์ฟ ท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บ มีชาวเยอรมันจำนวนมากยืนต่อแถว พวกเขานำกล่องรับบริจาค อาหาร และเสื้อผ้ามามอบให้ ชายชราคนหนึ่งยื่นเหรียญด้วย มือที่สั่นเทา และพูดว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะตอบแทนน้ำใจที่เคยได้รับมา คำพูดนั้นทำให้ชาวไทยหลายคนถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ การบริจาคไม่ได้จบในวันเดียว แต่ขยายวงกว้างไปทั่วทุกมุมเมือง ไม่ว่าจะเป็นหน้าโบสถ์ มุมถนนชอปิง หรือจัตุรัสหน้าสถานีรถไฟ กิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นเอง โดยไม่มีใครร้องขอ หนังสือพิมพ์ ท้องถิ่นพาดหัวข่าวว่า ดึสเซลดอร์ฟทั้งเมืองลุกขึ้นสู้ และในทีวีก็ปรากฏภาพเด็กน้อย ที่เดินถือกระปุกออมสินเพื่อร่วมบริจาค ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี้เกิดขึ้นได้ ก็เพราะคนไทยได้สร้างสมความไว้วางใจ ในชีวิตประจำวันมาโดยตลอด ชาวเมืองไม่ได้มองคนไทยเป็นเพียง ชาวต่างชาติ แต่มองเป็นเพื่อนไปแล้ว หากมีกำแพงกั้นระหว่างกัน การกระทำเช่นนี้คงไม่เกิดขึ้น เหตุการณ์ครั้งนั้นได้ตอกย้ำสายใยที่ถักทอระหว่างไทยและดืสเซลดอร์ฟให้เด่นชัดขึ้น ความไว้วางใจที่ค่อยๆบ่มเพาะ ช่วงเวลาที่ใช้ร่วมกัน และความห่วงใยซึ่งกันและกัน ทั้งหมดได้ปรากฏเป็นรูปธรรมในช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก และชาวเมืองก็เริ่มตระหนักว่า คนไทยไม่ใช่แค่ผู้อพยพ แต่เป็นหุ้นส่วนที่จะร่วมกันสร้างอนาคต จากรุ่นสู่รุ่น พรมแดนสามารถเป็นสะพานได้ หลายปีหลังจากเหตุการณ์สึนามิที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในดิสเซลดอร์ฟได้จัดงาน วันแห่งความเข้าใจนานาชาติ เด็กๆจากหลากหลายเชื้อชาติ จะมาแนะนำวัฒนธรรมของตนเอง ในวันนั้นเด็กชายชาวไทยวัยเพียง แปด ขวบได้ขึ้นไปบนเวที เขาจับไมโครโฟนด้วยร่างเล็กๆ และพูดคำที่ไม่มีใครคาดคิด แทนที่จะพูดถึงความแตกต่าง เรามามองหาสิ่งที่เหมือนกันดีกว่าครับ ทั้งห้องประชุมเงียบกริบ เด็กชายและเพื่อนๆได้ยกตัวอย่างเปรียบเทียบระหว่าง น้ำใจของคนไทยกับมิตรภาพของชาวเยอรมัน และความประณีตในงานฝีมือของไทยกับระบบไมสเตอร์ของเยอรมนี พวกเขาพูดด้วยรอยยิ้มว่าแม้ประเทศจะต่างกัน แต่ค่านิยมที่เรายึดถือกลับมีสิ่งที่เหมือนกันมากมาย และปิดท้ายอย่างหนักแน่นว่า พรมแดนไม่ได้มีไว้เพื่อเป็นกำแพง แต่สามารถเป็นสะพานได้ เมื่อสิ้นเสียงปรบมือดังกึกก้อง ทั้งห้องประชุมเต็มไปด้วยความประทับใจ วิดีโอของงานวันนั้นถูกโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย และกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว เสียงชื่นชมจากทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามาว่า หากจะฝากอนาคตไว้ ก็ต้องฝากไว้กับเด็กๆแบบนี้ บทสรุป พลังแห่งความเงียบที่เปลี่ยนแปลงโลก เรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากคำพูดสั้นๆที่ว่า คนไทยนั้นเงียบ แต่มีตัวตนที่ชัดเจน การเริ่มต้นจากการทำหน้าที่ของตนเอง การไม่ยัดเยียดวัฒนธรรม และการไม่ลืมที่จะขอบคุณ ท่าทีเหล่านี้ของคนไทยไม่ใช่แค่ ตัวอย่างความสำเร็จของชาวต่างชาติอีกต่อไป การเดินทางของพวกเขาที่ไม่ได้สร้างความขัดแย้งในต่างแดน แต่กลับช่วยเหลือสังคม และสร้างความไว้วางใจขึ้นทีละน้อย จนได้รับการขนานนามว่าเป็นคำตอบสำหรับโลกที่แตกแยก ท่ามกลางข่าวความขัดแย้งเรื่องผู้อพยพที่ไม่เคยจางหายไป ชุมชนชาวไทยในดึสเซลดอร์ฟได้ล้มล้างความเชื่อเดิมๆอย่างเงียบงัน การมีอยู่ของพวกเขาไม่ได้วัดกัน ที่ความดังของเสียงหรือจำนวนคน หากแต่เป็นการกระทำเล็กๆที่สั่งสม ความสุภาพในชีวิตประจำวัน และหัวใจที่เปี่ยมด้วย ความเกรงใจ สิ่งเหล่านี้ต่างหากคือพลังที่ขับเคลื่อนสังคม ท้ายที่สุด กรณีของดึสเซลดอร์ฟได้กลายเป็นต้นแบบในอุดมคติของการอยู่ร่วมกันของวัฒนธรรมที่แตกต่าง คนไทยได้แสดงให้โลกเห็นว่าคำถามที่สำคัญไม่ใช่ จะรับหรือไม่รับผู้อพยพ แต่คือจะรับอย่างไร และจะอยู่ร่วมกันอย่างไร ชาวเมืองต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า การได้พบกับพวกเขาทำให้เรารู้ความหมายของการอยู่ร่วมกันอย่างแท้จริง ชาวไทย ผู้ซึ่งเงียบขรึม แต่กลับมีตัวตนที่หนักแน่น วิถีชีวิตของพวกเขาอาจเป็นคำตอบที่โลกในยุคแห่งความแตกแยกกำลังมองหา และภาพของพวกเขายังคงตั้งคำถามกับโลกต่อไป ไม่ใช่ว่าทำไมคนไทยถึงพิเศษ แต่เป็นทำไมเราทุกคนถึงทำแบบเดียวกันไม่ได้ เรื่องราวของชาวไทยในดึสเซลดอร์ฟไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้น แต่มันได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อไป เป็นตัวอย่างที่มีชีวิต ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนั้นเป็นไปได้จริง สิ่งที่พวกเขาได้สร้างขึ้นไม่ใช่แค่อาคารหรือธุรกิจ แต่คือความไว้วางใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่เงินทองหาซื้อไม่ได้ มันคือผลลัพธ์ของการกระทำเล็กๆที่สม่ำเสมอ รอยยิ้มที่มอบให้เพื่อนบ้าน คำขอบคุณที่กล่าวอย่างจริงใจ และความเต็มใจที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมของผู้อื่นพร้อมกับแบ่งปันวัฒนธรรมของตนเองอย่างนอบน้อม ในยุคที่กำแพงถูกสร้างขึ้นสูงกว่าสะพาน และความแตกต่างมักถูกใช้เป็นอาวุธ เรื่องราวนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่า พลังที่แท้จริงในการหลอมรวมสังคมนั้น ไม่ได้มาจากเสียงที่ดังที่สุด แต่มาจากหัวใจที่เปิดกว้างที่สุด ชาวไทยในดึสเซลดอร์ฟได้แสดงให้เห็นว่า การเป็นผู้ให้ก่อนที่จะเป็นผู้รับ การเคารพกฎเกณฑ์ และประเพณีท้องถิ่น และการรักษาคุณค่าของความอ่อนน้อมถ่อมตน สามารถทลายกำแพงแห่งความหวาดระแวง และสร้างสะพานแห่งมิตรภาพขึ้นมาแทนได้ ทุกวันนี้เมื่อมีข่าวความขัดแย้ง เรื่องผู้อพยพในยุโรป หลายคนมักจะยกเรื่องราวของชุมชนไทยในดึสเซลดอร์ฟขึ้นมาเป็นกรณีศึกษา พวกเขาไม่ได้มีอำนาจทางการเมือง หรืออิทธิพลทางเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่พวกเขามีคือพลังแห่งการกระทำที่สั่นสะเทือนจิตใจของผู้คนได้ลึก ซึ่งกว่าคำพูดใด ๆ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับเรื่องราวนี้